ยิงเช็ค ยิงเช็คเขาเรียกยิงเช็คเขาเรียกยิงเช็คเขาเรียกยิงเช็ค
Away with nothing to show. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Gray clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Prop Hunt นะครับ part ที่หนึ่งเนี่ยครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็มาเป็นซ่อนนะครับ มาเป็นป๊อปก่อนเลยนะครับป๊อปคอร์นนะครับถุยคนละป๊อปคอร์นนะครับ ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนั้นนะครับพูดผิดนะครับโอเคเราเราจะหลบมุมอยู่ตรงนี้ครับโอเคไอ้กล่องนี้ใช้ได้ปะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเออนี่เป็นไอ้นี่ดีกว่ามายังวะเฮ้ยเฮ้ยกอบอ่ะเล่นไม่เป็นเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับโอเคสักครู่ครับเราจะต้องเนียนๆไว้ก่อนโอเคฮะยังไม่มีคนตายครับจังหวะนี้ฮะโอ้ป๊อกเกอร์เอ้ยติดติดติดตอนจะหนีนี่กูบอกเลยเอาเฮ้ยสวัสดีเพื่อน มาไงเนี่ยไปครับประมาณเอ่อสักสองนาทีเดี๋ยวเออประมาณสักหนึ่งนาทีเอ้ยประมาณสักสามสิบวิเดี๋ยวผมออกไปแว้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับเออมันด่านคล้ายๆกับไอ้นี่เลยอะไรวะเคาน์เตอร์เลยนะครับผมคงคิดเองแต่ว่าถ้าเคยถ้าใครเคยเล่นมันก็คล้ายๆเนาะเคาน์เตอร์นะเออเนี่ยคล้ายๆนะโอเค เอช พี นะครับยังไม่มีใครมาโอเคเนี่ยซ่อนอย่างนี้มันไม่ค่อยมันเลยนะครับแต่ซ่อนหน่อยแล้วกันนะฮะเรามือใหม่ครับผมไม่ควรออกไปแวนครับผมยังไม่ชำนาญพอนะครับอันตรายถ้าจะออกไปแวนนะครับปั๊บปั๊บอุ้ยตายหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ player ตายเป็นหนึ่งแล้วนะครับก็เออลืมบอกไปครับสำหรับเกม Prop Hunt นี้ครับโหลดได้ทาง Play Store นะครับผมไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์นะฮะโหลดฟรีนะครับผมโอเคนะโอเคเฮ้ยติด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 เฮ้ยเฮ้ยนี่อย่างนี้ดีกว่าทัดทามนัดมึนไหมเฮ้ยป๊อปวินเย้เช่เย้เย้ป๊อปวินต่อไปเราก็เป็นป๊อปละไปฮะอ้าวเราได้เป็นคนซ่อนอีกแล้วนะครับโอเคเอ่อผมขอไปในนี้ต่อแล้วกันนะมันหนุกดีนะครับปั๊บไป let's go มาฮะหาที่ซ่อนใหม่ครับเวฟเวฟเวฟเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้แหละนะนะครับซ่อนมันตรงนี้แหละจึ๊บจึ๊บหมุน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 ก่อนหมุนก่อนทำให้เนียนอยู่หลังอยู่หลังเอ้ยเอ้ยอยู่เงี้ยอะไรอยู่เงี้ยแหละปั๊บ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 เฮ้ยอยู่แบบเมื่อกี้อะเออเนี่ยอยู่ท่าเนี้ยนั่งเนียนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ท่านี้ อยากอยู่ท่านี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าโอเคนี่ท่านี้นะครับ ไม่มีใครหาเราเจอแน่นอนนะเชื่อผมเลย นะครับ เกือบเนียนมากครับบอกเลยนะครับ แต่อยากท้าทายอำนาจมืดว่ะ นะฮะท้าทายอำนาจมืดเดือนะครับ เวบเวบ นิ่งไว้ก่อน ไปฮะตรงนี้ปลอดภัยครับไปครับเวบเวบ เวบเวบเวบไม่มีเหรอ ตรงไหนวะ ไปฮะ เออเนี่ยแมปแมปมันคล้ายๆกับไอ้นี่เลยอะไรวะเคาน์เตอร์อะนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีไปฮะแถวนี้ไม่มีก็ไปครับ ไปครับเวบเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนใกล้ๆนี้ บอกเลยท้าทายอำนาจมืด <laughs> ท้าทายอำนาจมืดอุ้ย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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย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  อุ้ย นะนะ เกือบแล้วโกนะครับ แหมดีนะวิ่งออกมา เฮ้ยแอบตรงนี้ก่อน ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ้อ ส่องส่อง ขนับข้างนะครับโอเค อ่านะครับซ่อนอยู่ตรงนี้แป๊บอยู่ท่านี้เย้ป๊อปวินป๊อปวิน เย้เย้นะฮะบอกแล้วสายโหดก็อย่างนี้แหละ อ่าแล้วครับกูเป็นแล้วอ่านี่ครับความฮามันมันเกิดแล้วนะครับ โอเค โอ้ยนะครับ เพเอาตายหาได้ยังไงเดี๋ยวเพื่อน นะ อ่ามีคนเป็นเหมือนเราด้วยนะครับเป็นสองคนอย่างนี้ก็ ไม่ดีนะครับ แต่แมปแม่งกว้างเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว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 ยิงมันยิงมัน เป็นไรติดหรอเพื่อนติดหรอเพื่อนเนี่ยเสร็จไปหนึ่งฮ่า เสร็จไปหนึ่งนะบอกเลยสายโหดมาเอง เอ๋ แถวนี้ไม่น่าจะมีนะ แต่ตรงนี้แม่งน่าสงสัยช่างแม่งแล้วกันนะฮะ โอเค สองไม่ไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่โอเค ไม่มีเว้ยจะจะจะยิงจะยิงเดี๋ยวก็ตายหรอกเพื่อนอันตรายนะรู้ไหม เอ๊ะ แถวนี้ไม่มีจำได้มันมีสองกล่องอยู่แล้ว ไม่มีไม่มี อย่าอย่าอันตรายอย่าเสี่ยงเลย นะ น่าจริงเหรอ งั้นว่าเรา ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ขยับไปจากที่เดิมผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่โอเคไม่น่าจะใช่ไปครับ ปึ๊บปึ๊บ ทำไมไม้ไม้ตรงนี้มันอยู่แล้วใช่ไหมนั่นไงเฮีย สองไม้เนี้ยน่าสงสัย สองไม้เนี้ยน่าสงสัย ไม่มั้งไม่น่าจะใช่นะครับ อันนี้มีสองกล่องแล้วจำได้นะครับเราเคยผ่านมา ไม่มีเดี๋ยวต้องไปหาที่แบบมันรู้สึกเนียนๆหน่อยแล้วกันนะ โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่ไอ้ถังนี่ผมว่า ผมว่า มันก็ไม่น่าจะใช่นั่นไง โอเค ขอยิงสองอัน อันนี้ไม่น่าจะใช่ ไม่มี ชิบหายแล้วลี่เลือดก็จะหมด แล้วก็เหลืออีกสองนาที ไอ้พวกไอ้พวกนี้ก็ไม่น่าจะใช่ มันเหลือกี่คนเนี่ย เออช่างแม่งแล้วกันนะฮะ หืม ไม่ใช่ว่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โห สามกล่อง สามกล่อง ผมว่าคนไม่น่าจะแอบเนียนขนาดนี้นะ โอ้โห เลือดเหลือห้าสิบแล้วครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ แม่งเอ้ย ยังก็ต้องไปทุกที่ ไม่ใช่ว่ะ แม่งเลือดเหลือสี่สิบแล้วอ่ะ เอ้ย เอาเพื่อนออกได้ไหม ไอเนี่ย ไม่น่า ไม่ใช่เนาะ เพื่อนเรา โอเค ไอ้สามกล่องนี้ก็ตรวจไปแล้วหรือยัง ถ้าสามกล่องเราก็จะเหลือยี่สิบห้า เก็บไปก่อนแล้วกัน ประมาณสามสิบวิ ยิงกราดมั่วๆ เฮ้ย แถวนี้ ได้ โอ้ย ไปแล้วเพื่อนเราคนหนึ่งบายบาย พีชีพ แล้วมันอยู่ไหนวะ ไหนวะ ยิงมั่วแล้วนะ กราดยิงครับ กลางนี้กราดยิง เออเนี่ยครับ จำได้ว่าตรงนี้กูตรวจไปแล้ว <laughs> ตาย เออ ลาก่อนเพื่อน เดี๋ยวไปส่องแป๊บมันอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ เอ้า ได้อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย กูยังไม่รู้เลย โอ้ กูเป็นอีกแล้ว อะไรวะ ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็น hunter <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องเป็น hunter เขาไม่ชอบ hunter นะ ชอบป๊อปมากกว่าแม่งหนุกดีนะครับ ไป ผมว่าไม่น่าจะมีใครมาแบบ เอ่อ ท้าทายอำนาจมืดนะครับ โอเค เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เอ้า เอ้ย ตรงนี้ทำไมมีสองกล่อง อีกกล่องหนึ่งอะ เมื่อกี้เรายังเห็นอยู่ เอ๊ะ มันแปลกๆนะ อันนี้มัน ไม่ใช่วะ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะ ยิงไม่โดน ตรวจเช็คก่อน อืม ไม่น่าจะใช่ ถ้าเราจากความ ถ้าคนจะซ่อน สี่กล่องเลยเหรอ เฮ้ย ใบ้หน่อยดิเพื่อน ใบ้หน่อย ใบ้หน่อย อยู่ไหนกัน เช็ค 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 ยิงเช็คครับ ยิงเช็ค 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 เฮ้ย นั่นไง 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 ยิงเช็ค ยิงเช็ค เขาเรียกยิงเช็ค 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 <laughs> ไอ้เหี้ย เขาเรียกยิงเช็ค ยิงเช็ค ไอ้ควายจิตอ่อนไปเองนะมึงเนี่ย เอ๊ะ หืม เมื่อกี้ยิงเช็คแม่งอย่างฮาเลย อยู่ดีแม่งก็วิ่งหนีออกมา คือยิงเช็คเล่นๆไง เออ นะครับ อ้าวสวัสดี นายโง่เองนะ ไม่น่าเลยนะครับ เขาเรียกว่าเล่นจิตจิตวิทยา อันนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่ ไอ้สองอันนี้ผมยิ่งคิดว่าเลยไม่ใช่แน่นอน อืม มันก็ต้องสองกล่องนี้สินะ กล่องกล่องสองกล่อง กล่องไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย นอ นอยังโหด ไอ้เหี้ย อันนี้มัน เอ๋แปลกๆ มัน มันแปลกๆ โอ้ย จะตายห่าแล้วกู เฮ้ย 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 นี่ไง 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 ยิงมัน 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 เรียบร้อย แฮะ แฮะ เสร็จโจ อืม ตรงนี้มันแปลกนะ ทำไมมัน อ้าว อ้าว เกมพลิก คดีพลิก เอ้ย เอ้ย อย่าบังดิ อย่าบัง เอ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย มึงจะบังทำไมเนี่ย ไอ้ชิบหายแล้วกู เฮ้ย จุ๊บจุ๊บ เป็นนี่นี่ก่อนแล้วกัน โอ้ โอเค เป็นนี่นี่ และเพ่นไปไกลๆก่อน Player die อ้าว ชิบหายละ เอ้ย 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 ตุ๊บ หลบอยู่ในเงามืด ซุกในเงามืดแป๊บ โอเค ซุกในเงามืด ไปฮะ จึ๊บ จึ๊บ ซุกในเงามืด ซุกในเงามืด ซุก ซุกในเงามืด ซุก โอเค หลบอย่างนี้ก่อนแล้วกัน จะพ้นไหมเนี่ยกู เอ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงมาไงเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย เพน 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 เฮ้ย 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 ไปแล้ว หลบ อ้า <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย นะ โอ้ นะครับ มีเฮเลย ไม่น่าเลยกู โห แม่งเอ้ย กูว่าเนียนแล้วนั่นน่ะ ไม่น่าออกมาเลย ไม่น่าสนเลยกู เฮ้ย ไอ้ม้าน่ะแปลกๆ ไม่ใช่วะ มีอะไรข้างนี้ไหม จิตวิทยาต่อ อือ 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 ไม่น่าจะใช่ โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ได้นี่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เนี่ย ทำไมไม่ยิงเนี่ย ไอเนี่ย ทำไมไม่ยิงเนี่ย อ้าว มันบั๊กนี่นา ไม่ตายซะด้วย เอ้ย ตรงนี้ไม่มีใครแล้ว ผมจำได้ มีอยู่แค่ผมกับไอ้ไอ้นั่นแหละ ที่แม่งนอนคว่ำอยู่อะ หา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  อยู่ไหนอยู่ไหนออกมา ไอ้โต๊ะออกมา มึงอยู่นี่ใช่ไหม แปลกๆไหมเพื่อนเอ้ยมันไม่น่าจะใช่อ่ะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่หรอกจำได้มันมีอยู่แล้ว พยายามสำรวจแมปก่อนแล้วกันนะ โอ้ ตึบตึบ แม่งเอ้ย นี่ไม่น่ามีใครแล้ว ก็เนี่ยมีแต่ไอเนี่ย ยิงสุ่มๆไปแล้วกัน ไอ้นี่มันมีอยู่แล้วจำได้ โอ้ยหัวร้อนเครียด อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไอ้นี่ปะ ไอ้เอ้ยติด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 อะไรเนี่ย ไม่ใช่วะ หัวร้อนโว้ยไอ้เฮียนี่ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนวะไอ้เฮียนี่ไม่ก็ไม่ใช่อยู่ดี ไอ้สองอันนี้มันมีอยู่แล้ว เฮ้ยเครียด ไอ้เฮียนี่มีอยู่แล้วจำได้ สองกล่อง อยู่ไหนวะ ไม่เงย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะโอ้ยแม่ง แม่งเอ้ยไอสัตว์ยังไงก็จะไปแล้วยิงฆ่าตัวตาย ไอ้เหี้ย ข่วย สัตว์ แม่ง ข่วยอยู่ไหนวะไอสัตว์หัวร้อน แม่งเอ้ย โอ้นะครับ เนี่ยก็ไอเนี่ยอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่ตายอ่ะ มัน what the fuck อะไร มัน what the fuck อะไร ยิงยังไงก็ยิงไม่ได้ แป๊บนึงครับ no dead โอเคงงๆไปก่อนครับ วันนี้งงๆเลยนะครับทำไมมึงไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านี่ครับไปหาที่ซ่อนอื่นแล้วกันนะครับไป let's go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  ไปครับที่ซ่อนเดิมครับ อ้าวสวัสดีสหาย ไป มึงจะ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะเป็นอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวก็ตายคู่หรอกมึงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เห็นจริง มึงไม่ มึงไม่ ไอ้มึงไม่เห็นจริงอ่ะเฮ้ย ไหนดูดิ เฮ้ยผมว่ามองจากข้างบนผมว่าเห็นนะผมว่าเห็นมันซ้อนกันนะ เออช่างแม่งอ่ะ ผมว่าเห็นนะ ตึ๊บตึ๊บเนี่ยท่านผู้ชม ดูดิ ดูดิ ดีครับมันเห็นน่ะทำไมมันไม่เห็นน่ะ ทำไมมันไม่เห็นน่ะ What the hell ผมเห็นนะว่า <laughs> ใช่เลย เฮ้ย ไม่สนจริงอ่ะ ไม่สนจริงอ่ะ แม่งเดินผ่านไปแบบ ไม่สนจริงอ่ะผมว่ามันเห็นแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าเห็นแล้วล่ะเฮ้ยซ่อนเดินซ่อนด้วยผมว่าเห็นแล้วล่ะผมว่าต้องเห็นแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะคือไม่เห็นมันไม่ใช่อ่ะผมว่ามันต้องเก็บเอาไว้ก่อน อืม เฮ้ยมามา โอ้โจ <laughs> กระโดดเจ้าโอ้เจ้าโอ้เจ้าเจ้าเสือ เจ้า เจ้า โอ้สปีดไล่ลาว มา <laughs> แต่ละคนนี้อ่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรวอวออ่านไม่ออก อันนี้สามสี่สองสี่เฮียโคตรโหดไอ้เฮียมันไม่เห็นจริงเหรอวะไอ้หลักขนาดนี้เลยนะเว้ยไอ้เฮียมันยังไม่เห็นอีกอะโคตรฮาเฮ็ดแค่ เออกระโดดไปกระโดดไป เออเนี่ยท้าทายอำนาจมืดดิ เอล โอ แอล หน่อย มึงไม่เห็นจริงเหรอ เนี่ยท้าทายอำนาจมืด เขาเรียกว่าท้าทายอำนาจมืดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวเรากลับมาเราขอสัญญา โหเสียงนี้บอกเลยดังกระหึ่มกลับดีกว่า <laughs> กลับแล้วกลับมาแล้ว เออโจ กลับมาที่เดิม เพื่อนเราว่ามันเห็นนายนะเดี๋ยวเรามาเราไปเป็นนักสืบแป๊บ อืมโอ้ยจุโอ้โจโอ้โจ เฮ้ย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 โจโอ้ย มันมาอีกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อน ถึงเวลาลาโล่ไว้เพื่อนอยู่นิ่งๆเข้าไว้ ทำตัวนิ่งๆเข้าไว้ ใจเย็น เฮ้ยมึงไม่เห็นจริงเหรอ ขนาดนี้เลยนะเว้ย โอเค มึงโง่หรือหรือมึงเซ่อวะ มึงซื่อมึงเซ่อหรือมึงโง่เนี่ย กูอยากรู้จริง เอาป๊อปวิน โอ้กูนี้แบบ พอตอ เฮ้ยพอตอ เอ้ อ่ะฮะอ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ต่อ มันต้องอย่างนี้ต่อครับไปที่เดิมครับ ป๊อปวิน เออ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  จะอะกูงง กูนี่เงิบเลยนะครับผมนี่เงิบเลย ไอ้นี่ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะไม่ไปไหนเลย นะครับไปฮะ ที่เดิมครับที่เดิม เมื่อกี้เดี๋ยวขอทักหน่อยมีไทยป่ะ เดี๋ยวทักเดี๋ยวทักนะครับ โอเคมีไทยไหม ถามไปถามไปนะมีไทยไหมน่าถามไปก่อนนะครับถามไปก่อนถามไปก่อน โอเค เฮ้ยพวกนายออกกล้องนะรู้ไหม เอ๊ะ นะฮะเจอคนไทย นะครับพวกนายออกกล้องนะไม่ต้องบอกไปก่อนนะครับ ใครเนี่ยสามสองสาม มาอีกแล้วหรือเพื่อน ที่เดิม <laughs> ที่เดิมเหรอเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงอันตรายนะเพื่อน จะดีเหรอเพื่อน เพื่อนเพื่อนมันดีเหรอเพื่อน อันตรายนะเพื่อน มันอันตรายนะเว้ยเพื่อนแป๊บนึงครับ ท้าทายหน้ามืดแป๊บ ผมอยากรู้มันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ หาหาหาครับ ที่จริงมันต้องหาเรานะครับแต่ผมได้มาหามันนะครับโอเคกระโดดครับ บอกเลยครับนินจามาเอง วุ้จุบจุบจุบไม่มีว่ะ ว้าว เอ้ยป๊อปไปไหน ป๊อปไปไหนไม่รู้ครับ กลับมาแล้วเพื่อน ตามมา นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน อ่านายอยู่ไหน แป๊บนึงฮะ นายอยู่ อยู่ไหนอ่ะ นายอยู่ไหน นายอยู่ไหนนายอยู่ไหน นายอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเฮียตอบมาสิเพื่อน นะครับมันอยู่ไหนวะ มา หกสามแปดสี่ อ้าว อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนกันเนี่ยหืม มึงอยู่ไหนกัน จังใดก็บ่รู้เดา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  เดาแป๊บ ไม่ใช่วะ อยู่ไหนวะ พวกมึงเองอยู่ไหน อยู่ตรงกล่อง กล่องร้าย ไม่ใช่ อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อเห็นแล้ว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  อ๋อ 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 หายไปไหนแล้วเอ้ยรอด้วยเกตเคเจอไทยครับเจอไทยครับท่านผู้ชม จุ๊บโอ้ฮัลโหลโล เฮ้ยจุบเฮ้ยจุบกระโดดปั๊บแป๊บแป๊บแป๊บเป๊บเป๊บจึ๊บ ยี่ยี่ไปไหนไปไหนตามอยู่เนี่ยกูตามมึงอยู่นะครับก็นานๆหน่อยนะครับก็ท่านผู้ชมจะได้หายคิดถึงเนี่ยบางคนว่าหลายคนคงไม่คิดถึงกูนะครับ จุ๊บ ชวบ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  เฮ้ยเฮ้ยมากันเป็นขบวนเลยขบวนการสามสีอ่ะ นาย นาย คงจะบอกว่าให้นะฮะ นี่คือแบบบนรอบเลยนะ ตึง ตึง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 เดี๋ยวมานะครับแป๊บหนึ่งนะขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ โอเคนะครับ กลับมาต่อกันเลยนะครับ กลับมาต่อกันเลยนะครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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 เร็วเร็ว อ้าวชนะเฉย ตามมา เคเคตามมันไปครับ G O G O ตามเข้าไปครับตามเข้าไป ไปตามของตามทางของเราดีกว่า ติดติดติด มึงไปไหนเนี่ยกูงง อ๋อไปนู่นไปนู่น ไปนะตามไปตามไปโอ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเฮ้ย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  มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว จุบจุบไอ้ตายไปหนึ่งว่ะไอ้สัตว์เอ้ย ซ่อนซ่อนซ่อน อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยถ้ามันโผล่ทางนั้นกูว่าชิบหายนะ อยู่บอลไหน ฟับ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  เฮ้ยเจาะเฮ้ยมันดันแล้ว ทุกคน ทุกคนลงไปดึงทุกคนลงไปดึงไปแล้ว ทุกคนจงมีชีวิตอยู่ต่อเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็น เออ ลาก่อย <laughs> กูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นกูไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นตายห่าแต่กูรู้ว่าพวกมึงอยู่ตรงไหน เรียบร้อยตายไปหนึ่ง เพื่อนสหายเราตายไปหนึ่ง เรียบร้อยเออฮะ Hunter win โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ครับผมก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจมูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย